สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับแหมต้องบอกว่าปัญหาการเงินเนี่ยยังรุมเร้าชาวราศีพิจิกอยู่นะครับเพราะอะไรเห็นไหม มันเหมือนว่ามาจากรอบด้านเลยปัญหาในเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยมารอบด้านนะครับ แต่ต้องบอกว่าให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะทำใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับนะ ถ้าแบบมัวตีโพยตีพายเศร้าโศกเสียใจไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นนะครับนะเราต้องตั้งใจแล้วก็คิดว่าเงินเราเนี่ยมันมีเหลือเท่าไหร่นะก็เรียกว่าบริหารจัดการให้ดีแล้วกันนะครับอย่าประมาทเนาะอย่าเสียกับแม่คำพูดอย่าเสียกำลังใจถ้าคุณเสียกำลังใจไปแล้วเนี่ยนะไม่ work นะครับเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองนะหรือว่าสร้างเงินสร้างทองเนี่ยจากตัวคุณเองนะได้ดีเลยทีเดียวนะครับดังนั้นชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับ ตั้งใจทำอะไรอะไรให้ดีนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยนะถ้าไม่ได้ตั้งสติไม่ได้ตั้งใจนะครับโอกาสที่นะเงินทองจะร่อยหรอและโอกาสที่เงินจะขาดมือเนี่ยมันมีสูงนะครับดังนั้นเนี่ยเราตั้งจิตตั้งใจได้แล้วทำให้สำเร็จนะครับเงินมาแน่นอนนะครับ